สวัสดีครับ คลิปนี้ครูตัวจะพามามาเชื่อมนะครับคอร์ดนะครับเป็นคอร์ด D minor ไปหาคอร์ด E นะครับโดยใช้ลักษณะที่ กล่าวมาในข้างต้นแล้วก็ฝึกในทีที่แล้วนะครับคือคือการเปลี่ยนแบบ change แบบต้องต้องอาศัยหลักการฝึกจังหวะนะครับอ่าทีนี้นะครับคอร์ด D minor เราฝึกมาแล้ว แล้วก็ E minor ก็ฝึกมาแล้วจากเพลงรักเดียวจาก อี พี ก่อนนั้นเนาะ นะครับแต่ว่ามันจะข้ามสายนิดนึงนะสังเกตนะ ถ้า D minor นะครับกดมาตั้งแต่สายหนึ่ง สอง สามตรงนี้นะ แต่ E minor นะครับมันมันข้ามมาเป็นดีสายหนึ่งสองสี่ห้า นะครับตรงนี้นะ เรากดซ้อม change ซ้อมเปลี่ยนกันนะครับ D minor E minor E minor E minor นะครับเปลี่ยน E minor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  นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับอ่า พอเราเปลี่ยนได้แล้วนะครับทีละคอร์ดทีละคอร์ดแล้วทีนี้เราลองไปไปฝึกดูนะครับเช่นคุณตัวจะฝึกนี้นะครับเป็นตัวดำก่อนเนาะอ่าเปิด metronome มา one two three four D minor สองสามสี่หยุดเปลี่ยนสองสามเป็น E minor ครับ อ่าสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่ได้นะครับ เปลี่ยนสองสาม D minor หยุดเปลี่ยนนะครับ สามสี่ E minor อ่านะครับทีนี้พอได้แล้วนะครับอาจจะมีวิธีหนึ่งนะครับวิธีที่ง่ายกว่าเดิมอีกแต่ว่าต้องอาศัยหลักการดีดไม่หยุดนะอ่าเช่นคุณตัวเล่น D minor อย่างนี้ สองสามเวลาเปลี่ยนนะครับคุณตัวดีดไปเลย แต่นิ้วยังกดนิดนึงเอาเปลี่ยน อ่าอาจจะกดไปทีละนิ้วก็ได้ เนาะเปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยน อ่า ลักษณะแบบนี้นะครับอ่าพอได้แล้วนะครับเราก็มาครับเรามาลองฝึกอัด เสียงที่เราเล่นไปเมื่อกี้นะครับอ่าทั้งสองแบบนะคุณตัวจะเล่นเป็นตัวละจังหวะกับอันที่สองก็คือเล่นลงลงขึ้นลงขึ้นลงลงนะ one two three ไปทีละจังหวะครับ เปลี่ยน เป็นอีกครับ อ่า เปลี่ยน D minor ไปลงเป็นอีกครับ เปลี่ยน เปลี่ยน เป็นอีกครับ เปลี่ยน อืม โอเคครับ อ่านะครับ สองแบบนะครับ สังเกตเนาะ นะครับอ่าเป็นตัวเลือกนะครับเวลาเราฝึกนะครับเราลอง change position ตำแหน่งแบบนี้ดูนะครับเรามันจะทำได้เนาะใครเปลี่ยนไม่ถนัดก็ให้หยุดแล้วก็เปลี่ยนนะครับแล้วก็ค่อยค่อยกดมาทีละนิ้วทีละนิ้วทีละนิ้วแต่ว่าจังหวะของมือขวาเนี่ยจะไม่หยุดนะครับเอาสองวิธีนี้ในการฝึกเปลี่ยนคอร์ดไปดูนะครับเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้า อี พี หน้าครับ